หลังจากที่มูลนิธิปัญญาพัฒน์เพื่อคนพิการพร้อมทีมงานจิตอาสา แล้วก็ภาคีเครือข่ายเนาะได้ลงพื้นที่ กระแสตอบรับดีมาก เพราะว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่ ในบางพื้นที่ที่เราลงพื้นที่ บางคนหรือบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เรามีสิทธิ์อะไรบ้าง แล้วก็บาง ที่ลงหลังจากที่เราลงเนี่ยค่ะ ส่วนมากจะเจอเคสที่มีความเข้าใจว่าคนผู้สูงอายุเนาะ ไม่ใช่คนพิการเลยไม่ได้ขึ้นทะเบียนคนพิการนะคะ ทางมูลนิธิปัญญาพัฒน์ เราก็ได้ลงพื้นที่ดำเนินการช่วยเหลือ แล้วก็ ติดต่อประสานงานกับหน่วยงานในพื้นที่ แล้วก็เราก็ร่วม เป็นทีม เหมือนว่าเราเป็นเครือข่ายได้ ดำเนินการพูดคุยแล้วก็ทำงานเป็นเครือข่ายอะค่ะ อยากจะฝากถึงผู้สูงอายุ หรือหน่วยงานที่รับผิดชอบในเขตละพื้นที่ อยากให้ช่วยประชาสัมพันธ์ว่าผู้สูงอายุค่ะ หลังจากต่อไปก็จะกลายเป็นผู้พิการ ควรจะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุและก็เบี้ยคนพิการควบคู่กันไป ในกรณีเพราะว่าผู้สูงอายุต่อไปอนาคตก็จะเป็น เหมือนรูปร่างผิดรูปเดินไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ อยากจะแนะนำให้ไปขึ้นทะเบียนคนพิการนะคะ ตอนปี 64 มันเป็นสิ่งที่ เหมือนอยู่ในช่วงก้ำกึ่งเนาะคนก็อาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าพอปี 65 เราขับเคลื่อน แล้วก็เห็นผลงาน เห็นว่าเราทำจริง สมาชิกก็เลยมีการสมัครสมาชิกขึ้นมา แล้วก็นี่ค่ะ 30 กว่าท่าน
เพิ่นก็ได้แนะนำว่า ให้ เฮ็ดบัตรคนพิการให้ยาย ก็ได้รู้จักครับ
ก็ดีใจ
ดีใจบ่ได้เนาะ
ได้ จ้าดีใจหลาย
ดีใจ ดีใจโยที่ มีมูลนิธิมาซอยเหลือจั่งซี้ ก็ถือว่าเป็น บุญ
ค่ะ
บุญอยู่ ถ้า เจ้าหน้าที่ออกมา งวดหลังก็จะเอาไปตามไอ้ที่ คนที่ พิการคือกันจะไปให้เจ้าหน้าที่เบิ่ง
ค่ะ
ว่าสิสมควรได้บ่
ค่ะ
ดีใจที่มูลนิธิได้มาซอยในจุดนี้เพราะว่ายายนี่ก็100 กว่าปีแล้วก็เพิ่นสิบ่มีประกันชีวิตอิหยังทั้งสิ้น ก็พอสิได้ไอ้
ได้
มีเงิน เก็บจักนิดจักหน่อยยามเพิ่นบ่ยั่งนำ
อืม ค่ะ
มูลนิธิก็มาซอยนี่ก็
ก็ได้เพิ่มขึ้นเนาะจากเบี้ยผู้สูงอายุเนาะค่ะ
ได้เป็นบุญอยู่ครับ
ค่ะ เพิ่มจากเดือนละพันเป็น
ครับ
1,800เนาะบัดนี้เนาะ
จ้า
ครับ
จ้า
ว่าสิได้เอาไว้ทำบุญหลายๆ
ค่ะ
ครับ
ให้เพิ่มขึ้นค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่
ครับ
จ้า
ครับ
ะ